สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้ว เสียงแก้วๆ ย่าจ๋าคนเก่าคนเดิม <laughs> เพิ่มเติมสิหานิทานมาเล่าให้พี่ให้น้องฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ EP ที่ผ่านมา ย่าจ๋าก็ได้พาพ่อใหญ่ไปเยี่ยมน้องสาวเพิ่นกลับมาจากนอร์เวย์แล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาพัก พอดีได้มาพักนำน้องสาวแล้วก็ประมาณบ่ถึงครึ่งเดือนดอกค่ะพี่น้อง ก็ได้มาเข้าบ้านหลังนี้ บ้านย่าจ๋ากับพ่อใหญ่เข้ามาบ้านหลังนี้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาก็ปกติ ปกติก็คือว่าเฮาเข้ามาบ้าน ย่าจ๋าก็บ่ได้คิดว่าคือบ้านเฮา ย่าจ๋าบ่ได้เอาดอกไม้ บ่ได้เว้าแม่ทะละนอกละนี่อิหยังเด้จ้า ก็เข้ามาก็คือก็เอาข้าวเอาน้ำเอาเครื่องอาหารการกินเข้ามา แล้วก็เอาพระเข้ามาก็มาไหว้มาบูชาพระธรรมดาค่ะพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้ไปเว้าแม่ทะละนอกละนี่ บัดนี้ก็อยู่มา ก็เข้ามานอนได้ฮอดประมาณโดนเติบอยู่ค่ะพี่น้อง ก็พวกย่าจ๋าก็มีแต่ไป ก็ไปวัดเป็นตอนช่วงนั้นก็พอดีได้เข้ามาพ้อกับพ่อใหญ่ แล้วพ่อใหญ่ก็เป็นกรรมการวัดนำเพิ่น ย่าจ๋าก็ไปมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไปวัด แล้วก็เขาเจ้าเปลี่ยนเวร ผู้ใดสิไปส่งอาหารหลวงพ่อจั่งซี้ก็เปลี่ยนเวร ผลัดเปลี่ยนเวรกันเนาะ คือพวกย่าจ๋าสิไปวัดประจำวัดตลอดค่ะ ไปแฮเรดา ไปทางแถวเลาะสนามบินตั้งแต่กี้ แต่วัดเพิ่นบ่ทันได้ย้ายหนีจากหั้น บัดนี้ มื้อหนึ่งย่าจ๋าเพิ่นก็คำว่าฝันก็คือบ่แม่นค่ะ เป็นคลับคล้ายคลับคลาค่ะพี่น้อง แต่ก็เลยว่าจำความฝันเจ้าของบ่ได้ แต่ว่าเป็นรู้สึกแบบว่าเป็นบ่ได้สำบายใจ บัดต่อมาพ่อใหญ่ มายามมื้อคืน พ่อใหญ่นอนเตียงนอนบ่ได้ นอนสินอนลง ลาวปวดหลัง ลาวนอนบ่ได้ นอนบ่หลับ ลุกย่างอยู่เบิดคืน แต่ว่าบัดกลางเว็นมาบัดธรรมดาบ่เป็นหยังพี่น้อง ก็ไปเฮ็ดงานได้ปกติ บัดมายามมื้อคืนนี่ มานอน นอนบ่ได้ ลุกย่างอยู่เบิดคืน เอ้า ผู้เฮานอนอยู่เตียงนำ เฮาก็นอนบ่หลับเนาะ บัดนี้ เอ้า เป็นจั่งซี้สิเป็นได้จั่งใด สิเฮ็ดได้จั่งใด ไปเฮ็ดงานคนมันก็บ่สำบาย ก็สิมีแต่น้ำหนักลง ย่าจ๋าก็เลยสลางใจ ก็เลยโทรหาลูก ให้ลูกเอา มีเสื้อผ้าลาวอยู่บ้าน ให้ลูกเอาไปหาหลวงพ่อ แต่กี้หลวงพ่อทองดีอยู่บ้าน อยู่วัดบ้านม่วงเนาะค่ะเนาะ เอาไปเพิ่นเบิ่งให้ พอดีลูกก็เลยโทรมาหา ก็เลยว่า แม่ ให้แม่ไปเว้า แม่ธรณีเจ้าที่เจ้าฐานแหน่เด้อ ว่าซั้น ว่าแม่กับป๊าป๊าเข้าบ้าน ว่าเพิ่นบ่เว้าแม่ธรณีเพิ่น ว่าซั้น เอ้า ก็คิดว่าสิบ่เป็นคืออยู่เมืองไทยเนาะ ฝรั่งเขาเจ้าว่าเขาเจ้าบ่ถือ พี่น้องเอ๋ย อันนี้บ่เชื่อก็บ่ลบหลู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ย่าจ๋าเป็นคนที่แบบว่าถืออีหลี คือเชื่อมั่นเลย บัดนี้เว้าให้น้องสาวฟัง เว้าให้น้องสาวฟัง เว้าให้น้องเขยฟัง เอ้า เขาเจ้าหัวขวน เขาเจ้าบ่เชื่อ บัดน้องสาวก็บ่เชื่อคือกัน บัดนี้ย่าจ๋าก็เลยว่า พอดีมื้อวันจันทร์ ตื่นขึ้นมาย่าจ๋าก็เลยเอาเทียนไปจุดหน้าประตูบ้าน หน้าประตูเลเจนเฮด ไปจุดเทียนไว้ ก็ไปบอกแม่ธรณี สาธุเด้อแม่ธรณี เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าซอง ลูกหลานเข้ามาบ่ได้ขออนุญาต ลูกหลานก็ขอโทษขออภัย คันแม่นอีหลีนั่นก็เฮ็ด อย่าสิเฮ็ดจั่งซี้ ให้ลูกให้หลานส่วงให้เซาซะ ให้นายสะเวนฟรีโดนนั่นเซา บ่ให้มีเจ็บมีเป็น ให้เขาได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน ได้ทำมาหากิน ลูกหลานมาก็ขอเพิ่งพาอาศัย อย่าสิเฮ็ดจั่งซี้เถาะ คันแม่นอีหลีนั่นก็ขอให้ส่วงให้เซา คันบ่แม่น บ่ส่วงบ่เซา ลูกหลานก็บ่เชื่อเด้ ย่าจ๋าเลยว่าเนาะ คันแม่นอีหลี คันส่วงคันเซา สิพาหวานแปดพา เลยว่าจั่งซี้ล่ะ บาดเว้ายามมื้อเช้ามื้อวันจันทร์พี่น้อง อันนี้บ่เชื่อก็บ่ลบหลู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เว้าวันจันทร์ยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงพ่อใหญ่เลิกงาน 5 โมง ก็เลยพากันขี่รถออกไปบ้านน้องสาว ไปกินข้าว ไปเว้าให้น้องสาวฟัง ไปกินข้าวคุยกัน บาดนี้กลับจากบ้านน้องสาวก็ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วค่ะพี่น้อง ก็มาฮอดบ้านเที่ยงคืน ก็มากับเพิ่นก็บ่อาบน้ำดอกมื้อนั้น เพิ่นว่าข้อยบ่อาบน้ำ เพิ่นก็ล้างเท้า ล้างหน้า ล้างตา เพราะว่ามันดึกเนาะ อยู่นี่ใช้เสียงน้ำดังบ่ได้ บัดนี้เพิ่นก็เลยมานอนแหมพี่น้อง นอนเบิดคืน เพิ่นลุกเยี่ยวเที่ยเดียว มื้อนั้นลุกกลางคืนเที่ยเดียวแหม มื้อนั้นได้นอนแหม บ่เป็นคือซุมื้อ ซุมื้อพอแต่นอนลงนี่ก็ลุก พอแต่นอนลงนี่ก็ลุกว่าปวดหลังนอนบ่ได้ จากมื้อนั้นมาเซาเท่าซุมื้อนี้ค่ะพี่น้อง บ่เป็นหยัง ปานปลิดทิ้ง บัดนี้เนี่ย นี่ล่ะพ่อใหญ่เพิ่นก็เลยเชื่อหลาย พอเฮาเว้าอิหยัง เฮ็ดสิ่งที่ดีๆ เฮาพานั่งสมาธิ เฮาพากราบพระไหว้พระ ไปเมืองไทย เฮาพาไปวัดบ่อนหั้นบ่อนนี้ ลาวก็ไปเฮ็ดนำเด้พี่น้อง ลาวก็กราบ กราบจั่งซี้ อัญชลีอยู่ไส วันทาอยู่ไส อภิวาทอยู่ไส ลาวรู้จักเด้ พ่อใหญ่ลาวรู้จัก ลาวเฮ็ดเบิดเด้ค่ะพี่น้อง อันนี้บ่แม่นว่าล้างสมองเพิ่นเด้ แต่กี้แต่ก่อนเพิ่นก็ อันนี้คือเป็นบุญวาสนามาพ้อกันอยู่ในวัดอีหลีค่ะพี่น้อง ย่าจ๋าก็เป็นคนแบบว่า เป็นคนซื่อๆ เป็นคนมีศีลมีธรรมคือกันค่ะพี่น้อง ย่าจ๋าบ่เอาเปรียบไผ แต่ว่าคนอื่นอย่ามาเอาเปรียบย่าจ๋า แต่ของผู้อื่นย่าจ๋าบ่อยากเอา คันบ่ให้คือบ่เอา นี่ล่ะพี่น้อง ก็คืออันนี้คือมันเป็นอันอุทาหรณ์ เป็นประสบการณ์ที่พบพ้ออีหลี อันนี้ก็บ่เชื่อก็บ่ลบหลู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็อยู่นำกันมา อยู่นำกันมาหลายปี ก็ไปวัดไปวา เที่ยวไปวัดไปวา ก็ดูแลกันมาตลอดล่ะค่ะพี่น้อง บัดพอปีหนึ่งพวกยายจ๋ากลับเมืองไทยกับน้องสาว ก็เลยพากันซื้อไอ้ผ้าผะเหวด ให้เขาเจ้าเฮ็ดไอ้เครื่องสังฆภัณฑ์ พวกไอ้งานบุญผะเหวดมา ก็เลยพากันเฮ็ดงานเอาบุญผะเหวด พ่อใหญ่ลาวก็บ่ค่อยสำบายมา แบบเพิ่นว่าเพิ่นเป็นมาได้ 2-3 ปีแล้ว แต่เพิ่นหากบ่ทันเป็นหลาย เพิ่นแบบเป็นลำไส้แหมค่ะพี่น้อง บัดนี้ยายจ๋าก็เลย พอมื้อบุญนั่นเพิ่นไปบ่ได้ เป็นหยังเพิ่นไปบ่ได้ติ เพิ่นกินอาหารลงบ่พอ 5 นาที เพิ่นก็ท้องเสีย เพิ่นก็ไปปลดปล่อย ปลดปล่อย บ่พอ 5 นาทีก็ปลดปล่อยพี่น้อง ขนาดเป็นอยู่ 2 เดือน 3 เดือน คน 84 กิโล เหลืออยู่ 48 กิโล กลับกันเลยแหมค่ะพี่น้อง จ่อยคัก ไปงานบุญผะเหวด พระเพิ่นมาจากเมืองไทย เพิ่นมาเทศน์ ลาวก็ไปบ่ได้ แต่ก่อนพระเคยมาวัดนั่น ไอ้หลวงพ่อสมศักดิ์อยู่วัดเดนมาร์ก เพิ่นมายามใดพ่อใหญ่นี่สิได้ไปซอยได้ไปส่งเนาะ ไปมื้องานนั้นเพิ่นมา เพิ่นก็ถามหาว่าพ่อใหญ่นี่บ่สำบาย เพิ่นเอาหลวงปู่รอดให้แหมค่ะพี่น้อง บัดพองานแล้วพ่อใหญ่ออกไปฮับพอดี หลวงพ่อน่ะเพิ่นเอาหลวงปู่รอดให้ เพิ่นว่า "เอา ยังไงก็หาย ไม่ตายหรอก" ว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นเอาหลวงปู่รอดที่เพิ่นติดโตเพิ่น เพิ่นว่า "อันนี้อาตมาติดตัวอยู่ตลอดนะ" ซั่น เพิ่นเอาพระกิ่งหลวงปู่รอดให้พ่อใหญ่ บัดนี้ยายจ๋าก็เลยพาพ่อใหญ่ไป พองานแล้วก็เลยพาพ่อใหญ่ไปผ่าตัดค่ะพี่น้อง ไปผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลเอิกตา ขนาดเฮาเว้าภาษาบ่ได้ พ่อใหญ่ลาวเป็นคนบ่ฟังความ อาหารการกินบ่กิน มีแต่ถ่ายกับถ่าย บัดนี้ก็เลยบอกน้องสาว น้องสาวสองคนเลยบอกว่า บอกซอยเอื้อยแหน่ คันลาวบ่ฟังความเอื้อยนั่น เอื้อยบ่อยู่นำเพิ่นเด้ แนวเอื้อยเป็นเมีย เพิ่นบ่ฟังความเฮา เฮาสิมาอยู่เฮ็ดหยัง คันเพิ่นบ่ฟัง ยายจ๋าเลยว่าจั่งซี้ ยายจ๋าเลยพาเพิ่นไปโรงบาลค่ะพี่น้อง ไปโรงบาลใหญ่ โรงบาลเอิกตา ไปเว้ากับหมอ ขนาดเว้าบ่เป็น มือก็ชี้ใบ้ ใช้ภาษาใบ้นำแหมค่ะพี่น้อง เว้าก็บ่เป็นหยัง หมอก็เว้ามาแต่พอเข้าใจ แต่เฮาตอบคำเขาเจ้าบ่ทันได้หลาย บัดนี้หมอก็เลยว่า ถ้าผ่าตัดแล้ว อยู่นี่เขาแบบว่า คือเรื่องเว้าก็เว้าบ่อายกัน คือเรื่องเซ็กซ์เรื่องบนเตียงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าบอกว่าคันผ่าตัดมาแล้ว มันสิมีปัญหา ก็เลยว่า ยายจ๋าเลยบอกเขาเจ้าว่า เรื่องนั้นบ่มีปัญหาสำหรับฉัน ขอแต่ว่าเขาบ่ตาย ยายจ๋าบอกเขาพี่น้อง นี่ล่ะ พอดีหมอก็เลยไปตรวจไปเช็กเบิ่งแล้ว หมอก็เลยนัดผ่าตัดอาทิตย์หนึ่งค่ะพี่น้อง ไปผ่าตัดอยู่อาทิตย์หนึ่ง นอนอยู่โรงบาลใหญ่เอ็กซ์ตร้า ผ่าตัดลำไส้ ลำไส้เพิ่นตัดออกหลาย ลำไส้มันเลยสั้น เลยเอากลับเข้าหม่องเก่าบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง เอากลับเข้าหม่องเก่าบ่ได้ เพิ่นก็ต้องได้นอนอยู่โรงบาลเป็นเดือนค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยาจ๋าสิมาเว้าต่อไปให้ฟังอีกเนาะค่ะเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด อาการของพ่อใหญ่ พอผ่าตัดแล้วเพิ่นสิเป็นแบบใด เอา ยาจ๋าสิมาฟังให้ต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ ขอให้พี่ให้น้อง ผู้ใดมารับฟังรับชมแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ขอให้อยู่รอดปลอดภัยจากโรคภยันตรายทั้งหลายเด้อค่ะ คุณพระปกปักรักษาคุ้มครองเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ